สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Kia Carnival นะฮะ ติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วจาก เอ็ม แม็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวท็อปๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างานติดตั้งลงรถแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคฮะ คันนี้มีอะไรครับ มีจอเพดานด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นจอเพดานแบบเชื่อมต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะฮะ เสียงดังนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้เลย จะเห็นช่างเบิร์ดนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นจอเพดานนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นจอที่ติดตั้งใหม่ครับ เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ เชื่อมต่อกล้องถอยด้วยนะฮะ แสดงผลผ่านจอเพดานด้วยนะฮะ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วช่างเบิร์ดเข้าเกียร์ถอยครับ การเชื่อมต่อจอเพดานนี้เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบสายดอกบวบหรือ อาร์ ซี เอ นะฮะ โอเคครับ ตัดเกียร์ถอยฮะ ตัดภาพกล้องถอยเข้าสู่หน้าจอหลักแบบนี้นะครับ ตัวนี้เล่นได้สองแอปพลิเคชัน เดี๋ยวให้ช่างเบิร์ดเปิดสองแอปครับ นี่ฮะ ตอนนี้เปิด YouTube อยู่นะฮะ แล้วก็เปิดอีกอันหนึ่งเป็น Google นะฮะ เป็นระบบสั่งเสียงนะครับ แรมสี่นี่ไวมากๆนะฮะ สี่หกสี่ แบ่งหน้าจอนี่รวดเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเบิร์ดลองเข้าแมปให้ดูหน่อยฮะ อันนี้ปิดหน้าเหลือหน้าจอเดียวนะครับ วิธีการปิดก็กดกึ่งกลางหน้าจอสไลด์นะฮะ นะฮะ รวดเร็วมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแผนที่นะครับ แมปนะครับ สามารถเป็นระบบสั่งเสียงไทยได้ด้วยนะฮะเขาบอกฟังไม่ทันครับ ให้พูดใหม่ฮะ เราพูดเลยครับ
โลตัสเพชรบูรณ์ครับ
โลตัสเพชรบูรณ์นะครับ ประมวลผลไวมากเลยฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเลือกนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ การประมวลผลนะครับ ในการเสิร์ชหานะครับ ไวมากเลยนะครับ เลือกคำว่าโลตัสเพชรบูรณ์อันแรกเลยฮะ เลือกแล้วนะครับนะกำลังคำนวณเส้นทางไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดสองแอปให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เริ่มฮะ ยอมรับครับ โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเปิดสองแอปครับนี่ครับ เปิดสองแอปแล้วนะครับ ภาพปรับยากมากเลยนะครับ เพราะหน้าจอเขาด้านในมันมืดมากครับ เราจะเห็นนะครับ ว่าเราเล่นนี่ฮะ YouTube อยู่ฝั่งนี้นะครับ เปิด YouTube ให้หน่อยฮะ ตอนนี้ช่างเบิร์ดไปเข้าเข้า Google Chrome นะฮะ เพื่อจะเปิด Map นะฮะ อ่านี่ครับมาสามารถแสดงผลบนเดสก์ท็อปได้ด้วยนะฮะตัวนี้ฮะ
สวัสดีครับ
เนี่ยฝั่งนี้เล่นช่องแต่งรถน้าแด่มอยู่นะครับ YouTube นะครับ นะครับส่วนฝั่งนี้นะฮะตรงนี้ภาพ แสดงผลถึง แมปนะฮะ แต่ด้านหลังที่ซ้อนอยู่นะครับยังเปิด เป็น Google Chrome อยู่นะฮะจริงๆแล้วช่องนี้สามารถที่จะทำเป็น ใหญ่ได้เลยนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ช่างเบิร์ดเขาเปิดแบบนี้ฮะให้ซ้อนให้ดูนะฮะ มีผู้ช่วยสัมผัสด้วยนะครับหน้าจอนะฮะ ในแรมสี่จะมีผู้ช่วยสัมผัสแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะใช้ผู้ช่วยสัมผัสได้เลยนะครับ เบาแสงเร่งแสงได้เลยนะฮะ ในขณะที่เราเล่นอยู่นะครับลองเข้าเกียร์ถอยอีกทีฮะจะดูว่าหน้าจอตัดเป็นแบบไหนครับ อ่าเป็นภาพใหญ่นะครับโอเคครับตัดครับ โดยปกติบางยี่ห้อจะเป็นภาพเล็กนะครับ อ่าเล่นในสองแอปพลิเคชัน ทำให้เหลือหนึ่งแอปครับโดยการกดกึ่งกลางหน้าจอนะครับแล้วสไลด์ปิดไปนะครับ อ่าเป็นจอใหญ่แบบนี้โอ้โหขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านจริงครับ ภาพมันปรับยากมากเลยนะเนื่องจากว่าภายในมันมันมืดนะครับแล้วจอมีความสว่างนะครับจะมีการปรับที่แบบ ขัดแย้งกันนะครับในส่วนของจอกับภายใน ขยายหน้าจอให้ใหญ่หน่อยครับเวลาเปิดแล้วครับขยายช่วยขยายหน้าจอด้วยครับ เนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ฮะ คมชัดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับตัวนี้ ยังเป็น คิว แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับใครสนใจก็สอบถามได้นะครับสำหรับหน้าจอขนาด ใหญ่นะฮะเก้านิ้วติดตั้งในนะครับ Kia Carnival แบบนี้ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ